เล็บอันเนี้ยคือเขาให้มาใช่ไหมคือมันใหญ่มาก ใหญ่จนคิมสามารถแบบติดกับเล็บเท้าตัวเองได้คุณดูนะคะหนึ่งสองสาม คืออะไร
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะคิมก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ setup ใหม่นะ มีไฟแบบฟรุงฟริงฟรุงฟริงกุ้งกิ้งเหมือนคริสต์มาสมากๆนะคะ ก็วันนี้นะคะคิมจะมารีวิวอะไรที่คิมรู้สึกว่าเอ้ยมันสำคัญต่อชีวิตผู้หญิงอย่างคิมมากนะคะ เพราะว่าคิมเป็นคนที่ถ้าหลายๆ คนอาจจะเคยสังเกตในคลิปก่อนหน้านี้ คิมเป็นคนที่เล็บไม่สวยมากเล็บกุด แบบว่าคือคิมกัดเล็บไง จริงๆแล้วคือเป็นคนกัดเล็บไง นะคะแล้วคิมก็รู้สึกว่าตัวเลือกของการทำเล็บเนี่ยจริงๆคือมันก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแบบต่อเล็บอะคริลิกต่อเล็บเจลหรือว่าซื้อเล็บปลอมมาต่อที่มีกาวอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าคือคิมค้นพบเล็บปลอมชนิดนึงที่รู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้หญิงแบบคิมมากกว่าที่แบบว่าอาจจะอยากแค่เล็บยาวในบางวันหรือวันที่สำคัญอะไรแบบนี้นะคะก็คิมไม่รู้ว่าคนรู้จักเล็บปลอมรุ่นนี้เยอะหรือเปล่านะแต่ว่าคิมรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยมีใครใช้คิมก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะก็อันนี้นะคะเป็นเล็บปลอมแบบสามารถติดเองได้เลยโดยที่มันเหมือนแบบเป็นเหมือนกาวสองหน้าแปะอยู่ที่ตัวเล็บนะคะทำให้การติดง่ายมากแล้วก็ติดทนดีมากๆนะ คืออันนี้คิมเจอนะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิตรงชั้น G ตรงที่เป็น กอเมมาร์เก็ตนะ แต่ว่าอยู่ตรงฝั่งของบิวตี้นะคะ แล้วก็อยู่ตรงพวกยาทาเล็บอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นของ Essence นะคะ เป็น Essence ถ้ามันจะโฟกัสนี่นะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ Essence Thermal Click and Go Nails คือจริงๆอะคิมเคยซื้อเล็บแบบนี้มาใช้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตั้งแต่คิมเคยซื้อตอนที่ไปอังกฤษ อันนั้นจะเป็นของร้านที่ชื่อ Class ที่ก็มีที่เมืองไทยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยไม่เคยเห็นเขาทำเล็บปลอมของเขานะ แต่ว่าที่อังกฤษเขาจะมีเล็บปลอมให้เลือกแบบเยอะมาก แล้วก็เป็นแบบนี้แบบที่ติดแปะแล้วก็ใส่ได้เลยแต่ว่าคือคิมไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ใส่เพราะรู้สึกว่ามันหาซื้อยากแต่ว่าถ้าเราใช้แล้วกาวมันหมดไปหรือว่ามันติดไม่ค่อยดีแล้วอย่างเงี้ย คือเราก็แบบบินไปซื้อเล็บที่อังกฤษมันก็จะเยอะเวอร์เกินอลังการไปนึกออกไหมแต่ว่าพอเจออันนี้คือดีใจมาก คือคอนเซ็ปต์เหมือนกันเลย แล้วก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ แล้วคิมก็ได้ลองแปะบ้างแล้วนะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันแบบดีโอเคมาก ราคาของมันนะคะ129 บาทนะ เดี๋ยวคิมจะมาติดให้ดูเลยว่าติดแล้วเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะมีเล็บมาให้ 12 อันมั้ง ก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ในกล่อง แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ คือด้านหลังของเล็บคือมันจะมีกาวแปะมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเสียเวลากับการ แปะกาวหรืออะไรเลย เป็นอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะ แต่ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคือของ Essence นะ คือที่อื่นมันอาจจะมีลายให้เลือกเยอะนะคะ แต่ว่า คิมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าที่ไปที่เดอะมอลล์บางกะปิมีแค่2ลาย คือมีลายนี้ ซึ่ง ปลายจะเป็นสีชมพู แล้วถ้ามันโดนความร้อนหรือความเย็นเนี่ย สีมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง แต่ว่า อีกอันนึงเป็นปลายสีขาวแล้วก็เหมือนมีรายละเอียดเป็นแบบรูปโบเป็นดีไซน์เล็กๆอะไรเงี้ย คือมันก็น่ารักดีนะ แต่ส่วนตัวคิมไม่ค่อยชอบลายโบหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีติดให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะก็อย่างเราหยิบเล็บมาแล้วนะคะ สมมติว่าเราแบบว่าโอเคเล็บเนี้ยแหละไซส์โอเคสำหรับนิ้วโป้งของเรา เราก็หยิบขึ้นมาเลยนะ แล้วเราก็สามารถ แปะเข้าไป คือง่ายมากแค่เนี้ย เล็บก็ติดแล้ว เห็นไหม เล็บยาว อยู่เล็บก็ยาวคืออะไร ก็เดี๋ยวมาติดกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าตอนติดครบทุกนิ้วเนี่ยจะเป็นยังไง โอเคค่ะ ทุกคนก็ติดเสร็จเรียบร้อย โอเคค่ะ ทุกคนก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเล็บปลอมของ Essence นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะมาบอกถึงข้อดีและข้อเสียของมันนะคะ ก็ถ้าติดครบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ คือทุกคนจะเห็นได้ว่าโอเคมันแตกต่างจากตอนแรกมากนะคะ แต่ว่าคือคิมรู้สึกว่าเล็บแบบนี้ดีนะ คืออันนี้คิมได้ติดแปะหลายๆครั้งแล้วกาวมันก็เริ่มแห้งๆแล้วนะคะ แต่คิมรู้สึกว่าเหมือนถ้าเราให้มันโดนความร้อนหรือเอาไดร์เป่าผมอะไรมาเป่าสักนิดกาวมันก็อาจจะละลายกว่านี้นะ แล้วก็อาจจะติดได้ดีกว่านี้นะคะ คือจริงๆมันก็ทำถ้าเป็นคนที่เล็บเหมือนคิมนะ คือเล็บแบบกัดสั้นๆ ข้อดีของเล็บอันแบบนี้คือมันง่ายสะดวกเร็ว แล้วก็คืออย่างคนอย่างคิมพอเรากัดเล็บสั้นๆเราก็จะชินกับการที่เล็บเราสั้นเล็บเรากุด พอสมมติถ้าเราเสียตังค์ไปทำเล็บปลอมแพงๆหรือเราซื้อเล็บสวยๆมาติดเราอาจจะรำคาญแล้วก็เราอาจจะต้องคืออย่างคิมคือคิมก็กลัวว่าถ้าทำเล็บแบบนั้นไปเราเล็บจะเสีย แต่ว่า คิมก็เลยรู้สึกว่าเล็บแบบนี้มันสะดวกอย่างสมมติว่าโอเควันนี้เราสมมติวันนี้เราไปถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนแต่เล็บเราไม่สวยแล้วเราไม่มั่นใจแบบว่าหน้าสวยผมสวยแต่เล็บไม่สวยเราก็ซื้อเล็บอย่างนี้ใช้ได้ชั่วคราวแบบคิดว่ามันก็ดูไม่น่าเกลียดหรือว่าถ้าเราลืมว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องไปงานนี้นะแต่เราแบบดันตัดเล็บไปสั้นเลยรู้สึกไม่มั่นใจซื้อเล็บแบบนี้มันก็แบบว่าคิดว่ามันก็เพิ่มความมั่นใจให้เราได้ดูเหมือนเล็บเราสวยหลอกๆใช่ไหมแต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าข้อเสียของมันคือ ตัวเล็บของเขาดีนะคะแต่ว่าคือข้อเสียที่คิมรู้สึกสำหรับ Essence นะคือที่คิมบอกว่าคิมเคยซื้อของแบรนด์อังกฤษใช่ไหมคืออันนั้นคิมราคาอันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ350 บาทถ้าเป็นเงินไทยแต่คืออันนั้นจะได้เล็บเยอะมากคือแล้วเล็บมันมีหลายขนาดแล้วมันก็มีความเป็นขนาดที่เป็นคู่กันเช่นแบบว่าถ้าของฝั่งนี้เป็นไซส์นี้ของฝั่งนี้ไซส์นี้ก็จะมีแบบเดียวกันแล้วมันมีเล็บให้เลือกเยอะมีหลายลายแล้วก็มีหลายไซส์แต่ว่าที่คิมเจอของ Essence นะอันนี้ที่คิมซื้อมาคือ มันมีแค่เล็บแค่12 อันแล้วคือมันยากที่เราจะหาไซส์ของเล็บให้มันพอดีกับเล็บจริงของเราแล้วก็ให้มันพอดีกันทั้งสองข้างเพราะว่าถ้าดูดีๆแล้วมันไม่ได้มีเล็บอันไหนที่เป็นคู่กันแล้วเนี่ยอย่างบางนิ้วอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมาแบบเล็บใหญ่แบบเล็บใหญ่มากอะไรเงี้ยมันก็จะมีความไม่เนียนแต่ถ้าดูฝั่งเนี้ยที่เล็บมันค่อนข้างที่จะโอเคอย่างเงี้ยมันก็จะเนียนอยู่ก็จะดูแบบมีความเนียนอยู่นิดนึงนึกออกใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยอย่างคิมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะอย่างเล็บอันเนี้ยคือเขาให้มาใช่ไหมคือมันใหญ่มากใหญ่จนคิมสามารถแบบติดกับเล็บเท้าตัวเองได้ทุกคนดูนะคะ1 2 3 คืออะไร เราเล่นนะทุกคนแต่คือเล็บแบบนี้มันก็ดีจริงๆสำหรับคนที่วันที่เราเร่งรีบวันที่เราต้องการแบบว่า มีเล็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเราได้นะคะแล้วก็ คิดว่ามันเล่นสนุกสนุกดีนะถ้าใครแบบว่า อาจจะคิดอยู่ว่าแบบอยากต่อเล็บหรืออยากอะไรเงี้ยแต่ยังไม่รู้ว่าอยากได้ทรงแบบไหนหรือ แบบอยากได้ยาวแค่ไหนหรือว่าถ้าเรามีเล็บยาวๆเราจะชินไหมอะไรเงี้ย ซื้ออะไรอย่างนี้มาเล่นมาลองใช้คิดว่ามันก็ไม่เสียหายนะคะแล้วก็ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe กันด้วยนะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นมานะคะแล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย